ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ครับ ก่อนที่จะพูดก็อยากจะ boost energy กันทุกคนนะครับ มาเริ่ม energy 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 ไม่ออม ไม่ออม ไม่ออมวู้ครับ ก็ MRGT ยี่สิบหก นะครับ สรุจตั้งคุณสมบัติชื่อมอสนะครับ หรือในอีกบทบาทหนึ่งชื่อโมโนมอสครับ เป็นนักมวยปล้ำครับผม ก็หลายคนถ้าเกิดได้เห็นใน ไอ จี เห็นใน TikTok เนี่ยอาจจะพอคุ้นๆมอสบ้างนะครับ ที่เป็นชุดขาวใส่ปีกนางฟ้าเนี่ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกครับ คือมอสเป็นนักมวยปล้ำที่เปิดตัวอย่างชัดเจนครับว่าเป็น แอล จี บี ที หรือว่าง่ายๆก็เป็นเกย์ครับผม ในมวยปล้ำเนี่ยตอนที่เป็นเกย์แล้วเนี่ยก็โดนตั้งคำถามเยอะครับว่าเอ้ยมันอะไรมวยปล้ำก็ไม่รู้จักมาเป็นเกย์อีกนี่เข้าไปเพราะว่าอยากจะอยู่กับผู้ชายใช่ไหมโดนดูถูกความสามารถเยอะครับ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เชื่อมั่นในตัวเองครับ นั่งส่องกระจกดูว่าเฮ้ยเราไปได้ไกลนะ เราไม่ต้องฟังคนอื่นหรอกเพราะคนเดียวที่ด้อยค่าเราได้เนี่ยคือตัวเราเอง มันก็ออกแบบชุด ตัดชุด หา inspire อะไรเอง จนทุกวันนี้เนี่ยก็มอสเป็นนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ประสบความสำเร็จที่สุดใน Southeast Asia ครับได้เดินทางไปทั่วโลกได้ไปแสดงได้ไปมอบความสุข แล้วก็ได้ทำให้ทั่วทั่วโลกเนี่ยเห็นว่านักมวยปล้ำไทยแบบมอสเนี่ยเก่งแค่ไหนครับผม การที่มาเวที Mister Global ในปีนี้เนี่ยนอกจากมอสอยากจะมาพิสูจน์ตัวเองแล้วเนี่ยว่ามอสจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยมอสอยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง มีความฝันแต่ไม่กล้าทำเพราะโดนขอบของกรอบของสังคมเนี่ยตีไว้ หรือคนที่ไม่กล้าที่จะมีความสุขจากการที่แบบมันอยากทำอ่ะแต่มันทำไม่ได้เพราะกลัวโดนมองว่าเป็นผู้ชายทำอย่างนี้ไม่ได้นะ เป็นผู้หญิงทำอย่างนี้ไม่ได้นะ แต่มอสเนี่ยแหละครับคือผลลัพธ์ที่ว่าต่อให้มอสจะชอบผู้ชาย หรือมอสจะเป็นเกย์หรือมอสจะชอบผู้หญิงหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้ามอสรักในสิ่งสิ่งหนึ่งและมอสตั้งใจทำมัน มอสก็อยากจะบอกครับว่าสิ่งนี้แหละมันคือพลังที่จะเป็นพลังที่แข็งแกร่งมากที่นอกจากจะเป็นพลังบวกแล้วเนี่ยก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้สังคมเสริม <laughs> เสียงเหน่อเสริมสร้างความเท่าเทียมกันได้ครับ และนั่นคือพลังและสิ่งที่มอสอยากจะสอนทุกคนครับ ขอบคุณครับ
และนี่คือ Essence ของ
เดี๋ยว
เอ็มอาร์จีที
อ่าเดี๋ยวนะคะ
ยี่สิบหกครับ
แม่ปุ้ยชอบสิ่งที่มอสบอกว่ามอสเป็นเกย์แต่ความเป็นเกย์ของมอสเนี่ยมอสเป็นเกย์ที่มีคุณภาพแล้วก็น่ารัก แม่ปุ้ยได้ฟังจากเพื่อนๆ ขอ confirm จากเพื่อนๆในกองว่ามอสน่ารักหรือเปล่าคะ
ขอบคุณครับ
เชิญน้องการฮะ
ค่ะ ก็จะเห็นวันนี้แต่งชุดมาเลือกชุดได้ดีมีมี character นะคะ แล้วก็ชอบการนำเสนอที่มีความ lively แล้วก็ยังสอดแทรกแบบ content ที่ครบถ้วนของตัวเอง แต่มีความถามค่ะอยากถามว่ากีฬามีเยอะมากทำไมต้องเลือกเป็นมวยปล้ำคะ
คำตอบง่ายมากครับ มอสชอบการแสดงและมอสชอบการต่อสู้มาตั้งแต่เด็กครับ ซึ่งมวยปล้ำเนี่ยมันคือศาสตร์ของการแสดงและต่อสู้มาผสมกัน มันคือนักแสดงเพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขานับถือเอ้ยเขามองว่านักมวยปล้ำเนี่ยไม่ใช่มองเป็นระดับเดียวกับดาราเลยครับ มอสก็เลยรู้สึกว่าเออสิ่งนี้แหละมันคือสิ่งที่หล่อหลอมแล้วก็สิ่งที่สนุกมากๆเลยครับ
อ๋อเป็นมวยปล้ำที่ไม่ได้แข่งต่อสู้ใช่ไหมคะแต่เป็น acting เชิง acting อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับแบบที่เคยเห็นตอนเด็กๆแบบเป็นเวทีอันเดอร์เทเกอร์อะไรพวกนี้เลยครับซึ่งชุดมอสเนี่ยเป็นชุดขาวทองครับมอสก็เลยรู้สึกว่าขาวทองในตอนนี้เป็นสีนำโชคของมอสครับผม
แล้วแล้วที่น้องบอกว่าเอ่อโดนมองว่าเพราะอยากอยู่ใกล้กับผู้ชายหรือเปล่าถึงได้เลือกกีฬานี้ฮะแล้วตอนแล้วตอนเล่นมวยปล้ำเกิดอารมณ์ไหมครับ
ก็ ไม่เลยครับก็โดนคำถามนี่แหละครับตอนที่มอสได้ไปออกรายการเนาะก็โดนพิธีกรถามเขาก็ถามว่าเออแบบมาเล่นเนี่ยเพราะอยากเจอผู้ชายใช่ไหมอยากจะแบบสัมผัสให้ไอ้นั่นถูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งอยากจะบอกเลยครับว่า มวยปั้มเนี่ยมันเป็นการแสดงครับมันก็มีมวยปั้มชายกับผู้หญิงเหมือนกันเพราะฉะนั้นทำไมเราไม่ถามเขาล่ะว่าเอ้าอันนี้ชายแท้อันนี้หญิงแท้มาโชว์กันไม่เกิดอารมณ์ทางเพศหรออันนี้ก็เหมือนกันครับถึงมอสจะเป็นเกย์แต่ในบทบาทนักมวยปั้มมอสคือนักแสดงคนหนึ่งและมอสรู้สึกว่าทุกอาชีพเนี่ยเราต้อง professional แล้วก็ให้เกียรติกับคนอื่นครับผม
หมอโทษนะครับพี่อยากรู้นิดนึงครับว่าขอโทษครับ
ขอ
คือเพิ่งรู้ว่ามวยปล้ำมันคือการแสดงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าอะไรอยากรู้ว่ามันมีการแบบบอกกันก่อนป่ะว่าเออฉันจะต้องแบบงัดเธอนะเธอต้องแบบอ่ะเจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยคือคือยังไงเล่าเล่าให้ฟังคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมอสทำคอนเทนต์ไว้ลง TikTok หรือว่าใน ไอ จี อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เสียงของมอสที่ยิ่งใหญ่หรือว่าความสามารถของมอสเนี่ยคือการทำคลิปวิดีโอมอสก็เลยรู้สึกว่าการที่เราปั้มอยู่ในไทยเนี่ยคนดู สี่ห้าร้อย เนี่ยมันอาจจะไม่พอมอสก็เลยพยายามทำคลิปลงสื่อโซเชียลซึ่งมีหลายคลิปที่เป็นไวรัลครับมีหลายคลิปที่ เจ็ดแปด ล้านวิวหรือว่า สิบ ล้านวิวเป็น สิบ สิบ คลิปเลยแล้วการที่มอสมาเวที Mister Global ในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อพิสูจน์อีกอย่างหนึ่งครับว่าถึงมอสจะมีบทบาทเป็นนักมวยปั้มแต่ถ้ามอสอยากจะมาลองในเส้นทางอื่นเนี่ยมอสก็ทำได้เช่นกันครับ
มอส
ครับ ป้าตือเราเคยเจอกันแล้วเมื่อไม่กี่เดือนก่อน
เราเคยเจอกันเราเคยไปถ่ายเราเคยไปถ่ายค่ลิปกัน
ใช คิดว่าป้าจำไม่ได้สิ
ใช่แต่ว่าเออเรา อยากจะถามคำถามนี้
ถามเลย
ถ้าพี่แตงเขาอยากจะเป็นนักมวยปั้มนี่ทำไงคะ
ก็เป็นได้ครับมวยปั้มคือการแสดงครับ
จะสอนเขายังไงคะ
เพราะว่าในมวยปั้มมันคือการแสดงครับที่ญี่ปุ่นมีเด็กเจ็ดขวบครับมาเป็นนักมวยปั้มที่ญี่ปุ่นมีประมาณเจ็ดสิบมาเป็นนักมวยปั้มครับเพราะว่ามันคือโชว์โชว์หนึ่งอะครับแล้วแต่เรา create เลยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีความรุนแรงครับเช่นถ้าเกิดป้าตืออยากมาเป็นนักมวยปั้มเนี่ยออกมา
ไม่ใช่ป้าพี่แตงค่ะ
นั่นแหละครับไม่ว่าใครก็ตามครับสามารถมาโชว์ได้เพราะว่ามันคือจินตนาการมันคือมันคือโลกแห่งจินตนาการโลกแห่งการแสดงโลกแห่งการมอบความสุขให้กับคนดูครับ
มอสรู้จักจัมโบ้โฮริหรือเปล่าคะ
คุณคุณครับ
อย่านอกเรื่องนอกเหนือ
จำได้ไหมคะจำได้ไหมคะรู้จักไหมคะถ้าเป็นนักมวยปั้ม
คุณคุณครับส่วนใหญ่หมอชอบดูมวยปั้มหญิงครับ
ก็นั่นแหละจัมโบ้โฮลิเป็นมวยปั้มหญิงประเทศญี่ปุ่นดังมากตัวเท่าพี่แตงเลย
ดัมมัตสึโมโตะรู้จักป่ะ
รู้จักครับเคยร่วมงานกันครับ
รู้จักดัมมัตสึโมโตะป่ะ
เคยร่วมงานกันครับ
นี่แหละค่ะตัวแทนของประเทศไทยที่ไปคู่กับดัมมัตสึโมโตะ
นอกเหนือ นอกเหนือขอชื่นชม costume ที่ทำออกมาอันนี้คิดเองหรือว่ามีทีมคะ
อินอ่าชุด
หมายถึงว่าชุดมวยปั้มนะ
มอสล่างเองตัดเองเย็บเองเอาเพชรนั่งร้อยเองตอนกลางคืนล่างร้อยเองครับ
สุดยอด
เขาออกแบบเองหมดเลยเขาเก่งมากค่ะเขาเก่งมาก
ใช่สวยมาก สวยมากเท่มาก
แต่ยังไงพี่ก็ฝากพี่แตงนะคะพี่แตงเป็น อนาคตของเรานะคะ ดัมมัตสึโมโตะ
พี่แก้วขออนุญาตถามนิดนึงสิครับว่าในความเห็นของกฎหมายเท่าเทียมที่มีการสมรสเท่าเทียมที่จะคลอดออกมาเนี่ยส่วนตัว น้องเองน้องเห็นยังไงครับ
เห็นด้วยครับเพราะว่าการมีอยู่ของสมรสเท่าเทียมเนี่ยมันคือเครื่องมันคือหลักฐานครับว่าสังคมของเราเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นครับผม ตอบสั้นไปไหมครับไม่สั้น
โอเค สั้นเดี๋ยวก็กระชับดีครับ
ครับ
โอเคครับ
พี่อัญชิลีอยากถามอะไรไหมครับเราเคยถ่ายรายการด้วยกันนะ
เออพี่
แอนชิลีบอกว่าแอนชิลีอยากจะแบบว่าเรียนมวยปั้ม
อยาก
อยากเรียนมวยปั้มเหรอ
โอเคบอกเขาสิ
สนุกนะครับเพราะว่าในมวยปั้มเนี่ยมอสก็ได้เอาท่าต่อสู้หรือว่าการต่อสู้ของประเทศการต่อสู้มวยไทยเนี่ยไปประยุกต์ด้วยครับถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันแล้วก็ชุดที่มอสใส่เนี่ยก็ใช้ลายกระหนกเหมือนกันครับ
เออ
ไปยกป้าตือให้ดูได้ไหมคะ
ยกได้ครับถ้าเขาไม่กระดูกหักนะ
โอเค
โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ ยกทุ่มโต๊ะเลยนะ
เดี๋ยวหยุดก่อนถ้าเกิดว่าจะมายกฉันต้องใส่
น้องเขาวิ่งมาแล้วนะ
headlock อ่า
เอออยากแกล้งหนูหนูก็แกล้งกลับ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับ เอ็มอาร์จี
ขอบคุณนะคะ
ที ยี่สิบหก ครับ
ขอบคุณครับ
ผู้เข้าประคุณสรุตตั้งคุณสมบัตินะครับ
สาธุ
หมายเลขอะไรประกาศได้เลยครับ
ยี่สิบเก้า ครับ
ยี่สิบเก้า นะครับ หัวข้อมีอยู่ว่าปัญหาหลักโลกร้อนในเชิงปริมาณ มาจากขยะครัวเรือน หรือขยะอุตสาหกรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัญหาหลักโลกร้อนในเชิงปริมาณ มาจากขยะครัวเรือน หรือขยะอุตสาหกรรม เริ่มครับ
ครับ ถ้าในแง่ปริมาณตัวมอสเองตอบว่าเป็นขยะอุตสาหกรรมครัวเรือนครับ เพราะในปัจจุบันเนี่ยครัวเรือนเราเนี่ยได้มีการใช้ ถุงพลาสติก ได้การใช้หลายสิ่งหลายอย่างครับที่มันมากขึ้น ตอนนี้มันมีเรื่อง Grab มีเรื่องการส่งอาหารทางออนไลน์ มีหลากหลายอย่าง ร้านอาหารในปัจจุบันก็เปลี่ยนครับ จากที่คนไปกินข้าวที่ร้านเนี่ยก็มากินที่บ้าน ทำให้มีเรื่องพลาสติก หลอดหรือว่าซองอะไรต่างๆนานาจากที่แต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะมีแค่ข้าวจานเดียวช้อนส้อมที่ล้างได้ แต่ตอนนี้การที่เราจะกินข้าวกล่องเดียวเนี่ยมีเศษพลาสติกเกือบ เจ็ดแปด ชิ้น ถ้าในแง่ปริมาณตอนนี้สิ่งพวกนี้แหละครับที่มันทำให้โลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นมีปัญหามากขึ้น ขยะอุดตันมากขึ้น เพราะว่าปริมาณขยะพวกนี้มันก็จะส่งผลโดยตรงกับโลกครับ เพราะฉะนั้นมอสเลยคิดว่าถ้าเน้นเรื่องปริมาณเนี่ยแล้วเราต้องหาทางแก้ไข อย่างเร็วที่สุดเนี่ยก็คือการขยะอุตสาหกรรมครัวเรือนครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
นี่คือเหตุผลของ MRGT 26 ครับ กองประกวดมีคำถามจะถามไหมฮะ
ครับเมื่อกี้เราทั้งสามคนฟังนะครับ แล้วก็เห็นจริง ๆ ว่าตอบได้ดีนะฮะแต่จั่วหัวมาเนี่ยที่ให้เลือก แต่เมื่อกี้ตอบคู่เลยว่าอุตสาหกรรมครัวเรือนจริง ๆ เลือกครัวเรือนใช่ไหมฮะ
อ๋อพูดผิดครับครัวเรือนครับขอโทษครับ
ฮะ โอเคครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช้เวลาได้ดีนะคะ ขอบคุณ
ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับ MRGT 26 ครับ